พูดตรงๆนะเลิกนี่รายได้มหาศาลมันก็หายไปต่อเดือนนะฮะแต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยคิดแต่ว่า
ค่ะ
สบายใจไม่ต้องทำไม่ต้องเป็นภาระไม่ต้องมานั่งคิด จะกินจะนอนจะอะไรคิดกินอาหารนี่ก็คิดว่า
อืม
เอาไปลงดีไหมเนี่ยแล้วก็ตอนที่จะลงคู่สร้างคู่สมเนี่ยนึกอยู่ตั้งนานเอ๊ะเล่มนี้จะเอาใครเป็นปกดีเฮ้ยเราทำมาตั้ง37 ปีแล้ว38 ปีแล้วขอลงเป็นปกคู่สร้างคู่สมสักทีเหมือนกัน
นี่คือ
ค่ะ
นี่คือปก
นี่
ปก
สุดท้าย
ปกเล่มสุดท้ายครับขอ
สุดท้าย
อ๋อ
แนะนำว่าใครมีให้เก็บไว้นะครับ เพราะว่าผมได้ข่าวว่าคู่สร้างคู่สมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นแอนทีคแล้ว
ค่ะใช่
นะฮะ เจ้าหน้าที่ของรายการเนี่ยไปหาหนังสือคู่สร้างคู่สมไปซื้อมามีอยู่เล่มหนึ่ง ราคาตั้ง500 บาท
อื
โอ
ม้ค่ะ
เล่มนั้นปกคือคุณธงชัย คุณเบิร์ต
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นกุศโลบายของผมอีกเบิร์ตเนี่ยเขาดังมากและเขามาแสดงหนังเรื่องคู่กรรม
ค่ะ
ผมก็เชิญเบิร์ตมาถ่ายตอนนั้นเนี่ยใครสร้างหนังทีวีเนี่ยก็จะต้องวิ่งเต้นมาขอเอาดาราออกปก
อืม
นะครับดาราออกปกของผมเนี่ยง่ายเอา พระเอกนางเอกหัวชนกันแล้วก็ยิ้มให้กล้อง ง่ายนิดเดียวไม่ต้องมาท่าเอียง
<laughs> ถ่ายง่าย
แต่เห็น
ค่ะ
ยิ้ม
บอกว่าอันหนึ่งคือตาต้องมอง
ตาต้องมองกล้องเพื่อทักทายคนจะซื้อไงฮะคนที่เดินผ่าน
กล้อง ทุกเล่มตาต้องมองกล้อง
นะฮะมันทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีความคิดสร้างสรรค์อยู่
ซึ่งในวันที่ตัดสินใจทำคู่สร้างคู่สมเล่มสุดท้ายจริงๆต้องบอกว่าเราก็ยังเป็นแชมป์อยู่เลยนะคะแต่คนอาจตัดสินใจว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยมันจบอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
ครับ ครับผม เลิกซะตอนเป็นแชมป์เนี่ยดีกว่าว่ามันไปไม่รอดแล้วก็เลิกนะฮะ
ค่ะซึ่งในตอนนั้นถือว่ายอดขายก็ยังสูงอยู่
ยังสูงอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงจังหวะช่างดีเหลือเกินเลิกได้ไม่นานก็โควิดก็มา
ถ้าเหตุผลส่วนหนึ่งคือแบบโอ๊ยเหนื่อยเหนื่อยจังเลยตอนที่บอกว่าทำหยุดทำก็แบบรู้สึกว่าโล่งสบายได้พักแล้วเราไม่คิดว่าแบบ ให้ลูกต่อไหมหรือเขาอยากทำไหมหรือจ้างบกบหอะไรมาทำแล้วเรา
เขา ไม่มีใครทำได้ดีเท่าผมทำนะฮะ เพราะผมรู้อยู่ว่าผมทำและผมใส่ใจขนาดไหนอย่างไรผมเชื่อว่าไม่ได้ประมาทคนอื่นหรือว่า
อืม ค่ะค่ะ
ยกย่องตัวหลงตัวเองแต่ว่าเรารู้ว่ามันทำแล้วมันต้องยังไง
คุณอาเคยคิดจะเปลี่ยนให้มันเป็นอย่างออนไลน์บ้างไหมคะในเมื่อโลกมันเปลี่ยน
คือถ้าเปลี่ยนเป็นออนไลน์ก็คือต้องทำนะเราก็ยังต้องลงไปยุ่งกับมันอีก ก็เลยไม่ทำซะดีกว่าครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีอย่างนี้ฮะอสมท
ค่ะ
เขาก็มาขอ จัดให้จัดรายการวิทยุชื่อคู่สร้างคู่สม on Radio
ตอนนี้เหรอครับปัจจุบันนี้เลยนะครับ
ฮะออกอากาศมาปี2 ปีแล้วครับ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ทางคลื่น 100.5 เมกะเฮิรตซ์
ค่ะ
เวลา 2 ทุ่ม ไม่มีอะไรครับก็ผมไปไหนมาไหนก็เอามาเล่า
จริงๆแล้วคุณอาเข้ามาสู่วงการบันเทิงได้ยังไงคะ
วงการโทรทัศน์
วงการโทรทัศน์วงการโทรทัศน์
วงการโทรทัศน์
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบต ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้